กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะกับจุดเกิดเหตุเคสไซเบอร์สำหรับตอนนี้นะคะต้องพูดเลยว่ามันคือการหลอกลวงแบบแสบเหนือแสบเช้าเหนือเช้าร้ายกาจอย่างยิ่งค่ะเพราะว่ากลโกงครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นในโลกออนไลน์เป็นการทำผิดกฎหมายซ้ำซ้อนนั่นคือการลวงให้เราเนี่ยเข้ามาติดต่อเงินกู้นอกระบบที่มีระบบดอกเบี้ยรายวันซึ่งไม่ชอบธรรมตามกฎหมายอยู่แล้วแต่เหยื่อที่เข้าไปติดต่อเพราะว่าร้อนเงินเนี่ยยังต้องเสียท่าสูญเงินให้กับมิจฉาชีพพวกนี้อีกด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามกลอันตรายนี้กันเลยค่ะ ด้วยความที่ทุกวันนี้ค่ะสถาบันการเงินที่มีอำนาจมหาศาลของประเทศเนี่ยแทบจะไม่ปล่อยเงินกู้ให้กับประชาชนเพราะว่ากลัวหนี้เสียจนเกิดภาวะเงินฝืดเคืองไปทุกหย่อมย่ายังไม่นับนะคะว่าชาวบ้านตาดำๆหลายคนเลยค่ะไม่อาจเข้าถึงแหล่งเงินกู้ถูกกฎหมายได้พวกเขาจึงต้องจำยอมก้มหน้ารับชะตากรรมกู้เงินจากนอกระบบซึ่งมีระบบดอกเบี้ยโหดมหาศาลบางครั้งเนี่ยคิดเป็นวันเป็นชั่วโมงคิดเป็นนาทีก็มีนะคะจนทำให้เหยื่อหลายคนเนี่ยหมุนเงินไม่ทันต้องกู้เงินเจ้านู้นมาโปะเจ้านี้จนเกิดสถานการณ์อีรุงตุงนังไปหมดค่ะ ทั้งนี้เจ้าหนี้นอกระบบหลายคนเนี่ยก็ปฏิบัติตัวอย่างกับเป็นคนโรคจิตค่ะที่หมกมุ่นหลงไหลในความรุนแรงจากที่เมื่อก่อนเนี่ยจ้างแก๊งหมวกกันน็อกชายแท้เหลือขอที่ไม่มีอะไรทำนอกจากรับจ้างไปทวงหนี้แม่ค้าพ่อค้าในตลาดด้วยวิธีการรุนแรงกระโชกโฮกฮากทำลายข้าวของโดยอำพรางใบหน้าด้วยหมวกกันน็อกซึ่งก็ยังมีให้เห็นในปัจจุบันนะคะแถมเดี๋ยวนี้เนี่ยยังยกระดับความรุนแรงมีการพกอาวุธยิงถล่มซันโวกระสุนจนแทบจะเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนอยู่แล้วค่ะประเทศไทยความโหดของเจ้าหนี้บางรายเนี่ยนอกจากคิดดอกเบี้ยแพงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดแล้วยังมีความคิดพิเรนบังคับลูกหนี้ทำสัญญาถ่ายคลิปบางครั้งเนี่ยก็ให้ถ่ายภาพสยิวเพื่อจะเอาไว้แบล็กเมลอีกด้วยค่ะนี่คือชะตากรรมของคนไทยซึ่งเข้าไม่ถึงแหล่งกู้เงินต้องเผชิญแม้รัฐบาลและเจ้าหน้าที่เนี่ยจะทำการปราบปรามแต่ก็ยังไม่เห็นผลนะคะเจ้าหนี้นอกระบบเจ้าพ่อเจ้าแม่เงินกู้ทั้งหลายยังคงลอยนวลเชิดหน้าลอยตากดขี่ขูดรีดประชาชนต่อไปค่ะสำหรับภัยกลโกงครั้งนี้ค่ะคือมันมีเพจ Facebook อ้างตัวเป็นเจ้าแม่เงินกู้นอกระบบออกดอกแพงแต่ว่าจ่ายว่องไวให้กับนักศึกษาหรือว่าชาวบ้านที่ขาดสภาพคล่องโดยเพจเหล่านี้ค่ะมีการยิงแอดโพสต์ลงโลกออนไลน์อย่างหน้าตาเฉยไม่มีกล้าโดนแบนหรือว่าโพสต์ปลิวทำให้มีคนเนี่ยหลงเชื่อเข้าไปติดต่อซึ่งพวกเขาเนี่ยก็เดือดร้อนเรื่องทุนทรัพย์จึงต้องบากหน้าและก็ศักดิ์ศรีของตัวเองเนี่ยไปกู้เงินนอกระบบค่ะแต่มิจฉาชีพรายนี้เนี่ยแสบอย่างมากเลยค่ะเพราะว่าไม่ได้จ่ายเงินให้ทันทีนะคะแต่ว่าขอให้ว่าที่ลูกหนี้เนี่ยโอนเงินค่าประกันหนี้มาก่อนซึ่งก็อยู่ในวงเงินพันสองพันเท่านั้นคนที่เดือดร้อนเงินเห็นแล้วเนี่ยก็กัดฟันโอนไปเพื่อหวังจะได้เงินกู้ก้อนใหญ่มาใช้จ่ายค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะปรากฏว่าพอโอนเงินค่าประกันไปแล้วเนี่ยเจ้าหนี้ใน Facebook ก็บล็อกการติดต่อทันทีเงินกู้ก็ไม่ได้เงินเราเองก็สูญสิ้นจนต้องร้องเรียนผ่านทางโลกออนไลน์เสียรู้อาชญากรแสบที่ทำผิดกฎหมายซ้ำซ้อนขึ้นสองขั้นนั่นก็คือตั้งตัวเป็นเจ้าหนี้นอกระบบไม่พอนะคะยังจะทำเลวร้ายหลอกเอาเงินผู้เสียหายอีกด้วยจนตอนนี้ค่ะต้องมีการเตือนภัยกันในโลกอินเทอร์เน็ตอย่างมากเลยค่ะ จุดเกิดเหตุเคสไซเบอร์ของเราเนี่ยก็ขอแนะนำนะคะว่าการกู้เงินนอกระบบนั้นมันอันตรายมากกระนั้นเนี่ยก็ยังมีเจ้าหนี้ที่มีใจเป็นธรรมไม่โรคจิต สามารถส่งเงินมาให้เราได้หรือว่าเป็นมิตรสหายอันนี้ก็ต้องพิจารณากันเอาเองนะคะ แต่ว่าการจะกู้เงินออนไลน์เนี่ยต้องหมั่นสังเกตให้ดีค่ะ ว่าเจ้าของโพสต์นั้นเนี่ยมันเจ้าแม่เงินกู้ หรือว่าเจ้าแม่แห่งการหลอกลวงกันแน่ ดังนั้นเราต้องดูเพจให้ชัดเจนนะคะ ดูหน้าม้าให้มั่นใจและพิจารณาด้วยว่ามีการร้องเรียนเจ้าของเพจด้วยหรือไม่ และที่สำคัญค่ะ การจะกู้เงินนอกระบบเนี่ยจะต้องใจเย็น คิดให้ถี่ถ้วน แม้สถานการณ์เนี่ยจะสาหัสแค่ไหน อย่ายอมตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพที่หากินทางนี้โดยเด็ดขาดค่ะ สุดท้ายนี้เสริมภูมิคุ้มกันปกป้องคุณจากภัยคุกคามทางไซเบอร์ ด้วยบริการ เอ ไอ เอส SecureNet เพียงกดดอกจัน หกแปดเก้า ดอกจัน หกสี่เหลี่ยม ไม่ชัวร์ไม่โอน เรียนรู้การเป็นพลเมืองในโลกดิจิทัลที่ปลอดภัย ผ่านแอปพลิเคชันอุ่นใจไซเบอร์ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการจุดเกิดเหตุเคสไซเบอร์ในสัปดาห์หน้าค่ะ
Khaosod ผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า ยี่สิบ ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ